สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Kaitagon นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม PB ว้าว yes yes เอ้ยกูขอโทษกูเผลอไปยิง เอามาเอามาเอาเอาบาเลตมาถือถือประดับเอาบาเลตมาถือประดับเออเอาบาเลตมาถือประดับก่อนเออ
กูต้องกูต้องกำหนัดบาเลต
โอ้ อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Kaitagon นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น PB นะครับผมซึ่ง challenge ของเราในวันนี้เนี่ยก็คือเราจะเอาบาเลตกับ เอส จี ธรรมดายิงกันมาดูซิว่าใครจะชนะอืมระหว่างคนกากๆมีบาเลตกับคนเทพๆมี เอส จี แต่ฝีมือโหดมาเรามาดูกันเลยว่าเราจะใครจะชนะนะฮะเรามาดูกันเลยนะไปชมคลิปกันเลย เย้ใช้ที่ผมจะใช้นะครับก็เป็นเอ่อ sniper สองนะครับผมแล้วก็วิ่งไวนะครับผมแล้วก็บั้งนะครับผมแค่นี้ส่วนตัวละครนะครับผมเป็นร้อยสามสิบสองนะครับผมแล้วก็มีเกราะเพิ่มนิดหน่อยแต่ไม่มี full metal jacket นะครับผมเราอยู่กับตาทีสุดหล่อนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยครับผมทีมงานเซฟเป็นเจ้า
หุยเหี้ย ดูดุนดูดุน ดุนโอ้ยเหี้ยแล้ว
อืม อืม
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย แน่จริงข้างบนเปล่าแน่จริงข้างบนเปล่า
มาดิ
อ่าที่ข้างบนนะ ไม่ลงล่างนะไม่ลงล่าง อีมาดิมาดิอี อืม
ปัง ปัง อืม อืม
เออกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมด
อืมอืม
นี่ไงล่ะมึงไงล่ะ
Yeah, boy.
อืมหนึ่งนัดแล้วอีกอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง
อืม
เอ้ามีขึ้นข้างบนด้วยมีขึ้นข้างบนด้วยเอ้ามึงยอมกูไม่ยอมกูขึ้นด้วยกูขึ้นด้วย
อืม อืม What? What the fuck?
อืมนัดหนึ่งแล้วนี่นี่อีกนัดอีกนัดเอาไปอีกนัดกูแถมให้
ไอ้เหี้ยต้าไหนวะ
อยู่นี่อยู่ในฐานแล้วเนี่ยไม่เห็นมึงวะ ไอ้ที
เฮีย โผล่มาดิเพื่อน โผล่มาดิ กลัวอ๋อกลัวอ๋อฮะน้อง กลัวอ๋อ
โอ้ยเหี้ยหลบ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 กูหลบก่อนหลบหลบหลบ
กลัวต้ามาดิ ต้ากลัวเหรอ
แน่แน่แน่มีอุทานนิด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 อยู่นิ่งๆดิยิงไม่โดนโอมาวาโมชินเดรุ
โผล่ดิเพื่อน ไอ้เหี้ยแต่ฟันหลังกูไอ้สัตว์
เย้ย เอ จี ตานี้ต้องชนะให้ได้ครับเราจะยิงแบบโหดๆเลย มึงเลือกเท่าไหร่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวไง
เออ
อืมร้อยเดียวเหรอโอ้ยยากยากยากแป๊บนึงแป๊บนึง โหแค่นี้โอ้ อืมมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยแน่หลบอันแน่หลบหลบ
ปัง ปัง ปัง
แน่แน่หลบหลบนี่ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักทีวะ
ปัง ปัง ปัง
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนเฮ้ยยังไงดีวะเนี่ยลงข้างล่างดีกว่าลงข้างล่างดีกว่า
ปังโอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่เหี้ยยิงไม่โดนสักทีวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ อันแน่อันแน่ อันแน่อัน
โอ้ยยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
อันแน่
ทำไมยิงไม่โดนวะปืนกาก
เฮ้ย
นัดเดียวจอดเป็นไงปืนปืนกู เอ จี อัปเกรดเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้โหโอ้ยเหี้ยปืน มึงเล่นเกียร์เหรอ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  มึงเล่นเกียร์เหรอฮะมึงเล่นเกียร์เหรอฮะ มึงเล่นเกียร์เหรอมามา เอ จี กูกลับมา เอ จี แล้ว เออกูเอาจริงแล้วอันนี้กูชนะจริงกูแบบว่ากูจะเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟ
หมา ผ่านกูให้ได้ก่อน
อืมแขนสลายไง
เออ
เออเฮ้ยเราเอาอย่างงี้เรายืนอยู่ข้างบนไหมยืนข้างบนแล้วแลกกันคนละนัด
ได้เพื่อน
เล็งที่หัวเน้นๆเลยนะ
คือ ได้
อ่ายืนยืนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไม่ไม่ไม่
ผัดกันยิงเหรอ ผัดกันยิงเหรอ
ยิงที่หัวเลยใครยิงก่อนชนะ อ่าเล็งที่หัวไว้ก่อนเล็งที่หัวไว้โอเคนะ
อ่า
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย สามสอง สอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตามึงบอดปะเนี่ยไอ้เหี้ย ตามึงบอดปะเนี่ย ไหนวะต้องต้องใส่อีกสักรอบต้องใส่เมื่อกี้อาจมึงอาจจะแบบตาเขอะไรก็ได้ที
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยตามึงเขปะเนี่ยไอ้ที ตามึงเขชัดๆเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล็งหัวกูจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูพังหรือเปล่า
เฮ้ยมึงอ่อนอ่อนนะอ่อนให้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล็งมึงเล็งถูกปะเนี่ยมึงเล็งแบบวอซีปะเนี่ยฮะ
สาม สอง ถูกแล้วเพื่อน
มา
สาม สองหนึ่ง
เออต้องอย่างงี
เออ้
ต้องใส่บาเลตมึงจะพังเหรอเนาะ
เออว่ะ
บาเลตพังไหมเนี่ยมึงซ่อมบาเลตบ้างไหมเนี่ย
เออว่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าเลยกูพังแน่เลยวะ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
อืมต่อไปเรายิงแบบไม่
เฮ้ยสู้ไม่ได้วะ
scope กันบ้าง
โนโคบเหรอ
เออ no scope ระยะไกล
ได้ผัดกับคนละนะนะ
เฮ้ยยิงเพาะนัดด้วยแต่แต่เล็งหัวแต่ต้องยืนนิ่งๆโอเคป่ะ
เออได้
แต่เล็งหัวไว้โอเคป่ะ
ได้ยืนนิ่งนะอ่ะ
มา สามสองหนึ่งเริ่ม โอ้ยยังยัง ไม่โดนสักทีไอ้เหี้ยจะยิงโดนไหมเนี่ย
โว้ยเอ้ยแล้วกูดากูน็อปมาด้วยไอ้สัตว์
มายิงมันดีดขึ้นเรื่อยๆวะ
กูดากูน็อปมา
จะยิงโดนไหมเนี่ย ยิงโดนไหมวะ
ดูกูเอาดากูน็อปมาดิ
โอ้ยยิงโดนด้วยโอ้โห ยิงโดนด้วยโอ้โห โอ้โหน้องตะขอบยิงโดน
บู
เย้ เอาเป็นว่าเอเนจีของผมเนี่ยชนะนะเพราะว่าผมโหดนะผมโอ้ ต้องกินดีด้วยเย้ ว้าวหนึ่งดอกทองชนะสามดอก yes วู้ yes ว้าว
เหี้ยเอ้ย
ว้าวถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมติดตามช่องทีเล็กด้วยนะ
ใช่สวัสดีครับผมทีมงานเซเป็นโต้
<laughs> โอเคครับก็ต้องขอลาลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะไปแล้วบ๊ายบาย